ใครจะเป็นเนรอรหันต์ใครจะเป็นพระอรหันต์ ใครจะเป็นโสดาสกิทาคามันไม่มีใครสมมุติออกมารับมีแต่วิมุตติอย่างเดียวกัน โสดาเขาก็มีวิมุตติ ทั้งโยชน์สามวิมุตติ อนาคาทั้งโยชน์ห้าวิมุตติ พระอรหันต์ทั้งโยชน์ ห้าเบื้องบนวิมุตติอนุสัยห้าเบื้องบนวิมุตตินะ อาสวะสี่วิมุตติไป ทั้งโยชน์สี่วิมุตติไปอนุสัยเจ็ดวิมุตติไปนั่นแหละ เป็นอย่างนั้นแหละตัววิมุตติมันไม่มีตัวมีตนมันมีดินน้ำไฟลมมันมีผมขนเล็บฟันหนัง แต่มันเป็นนิโรธมันไม่เกิดไม่ตาย ไม่เหมือน มรรคสัจไม่เหมือนสมุทัยสัจไม่เหมือนทุกขสัจไม่เหมือนมรรคสัจ อันนี้มีนามรูปประกอบ มีเกิดดับไม่ใช่เกิดตาย ถ้ามีกามสัจ เกิดตายรูปสัจก็เกิดตายอรูปสัจเกิด